อ่าสวัสดีครับไอซ์นะครับชิสนุพงษ์วงศ์ศรีวิลาผมรับบทเป็นขั้วโลกนะครับเป็นมือเบสของวงวินเทอร์ครับผม
ไอคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไงคะ ให้นิยามตัวเองว่าอะไร
เอ่อไร้สาระครับเป็นคนชิวๆชอบแบบเหมือนแบบว่าไม่ค่อยชอบวางแผนก็คือสมมติว่าเจออะไรหน้างานก็ทำตามนั้นเลยครับผม
เพลงไหนที่ตรงกับชีวิตของไอซ์ตอนนี้มากที่สุดเพราะอะไร
Here's Your Perfect ครับเพราะว่าไม่รู้ช่วงนี้ฟังบ่อยอาจอาจจะไม่เกี่ยวกับชีวิตผมมากเพราะผมไม่ค่อย perfect แต่ก็ชอบชอบเนื้อเพลงชอบวิธีการร้องเนี่ยครับ
สไตล์การแต่งตัวของไอซ์ชอบแบบไหนมากที่สุดคะ
เน้นเน้นความเย็นครับอะไรก็ได้ที่ใส่แล้วแบบลมผ่านแล้วมันเย็นเพราะว่าผมเป็นคนขี้ร้อนเวลาไปไหนก็แบบรู้สึกว่าเหงื่อออกง่ายแล้วเป็นคนแบบไม่เวลาเหงื่อออกแล้วแบบมันมันเหนียวตัวไม่ค่อยสบายก็เลยชอบอะไรที่มันเย็นๆมากกว่า
ตอนที่เรียนอยู่ชอบวิชาอะไรเพราะอะไร
ชอบกีฬาครับเพราะว่าเป็นวิชาเดียวที่ทำได้ดีครับเพราะในวิชาอื่นเรียนไม่ค่อยเก่งครับผมเออแนวออกแนวกีฬามากกว่าครับ
ปกติไอซ์ไปช้อปปิ้งที่ไหนคะ
ปกติผมช็อปออนไลน์ครับไม่ค่อยออกไปเดินห้างส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าการหาของออนไลน์หรือทาง ไอ จี หรือทาง Shopee อย่างเงี้ยมันหาสบายกว่าครับเหมือนแบบว่าเราอยากอะไรอยากได้อะไรก็ไม่ต้องเดินหาแค่ใช้ search เอาแล้วก็พอเจอสิ่งที่ชอบก็ซื้อได้เลย
สิ่งของที่ขาดไม่ได้ต้องพกติดตัวตลอดเวลา
โทรศัพท์ครับผมเพราะว่าต้องไม่รู้ดิเริ่มรอบเริ่มอ่ะเริ่มเริ่มเข้ามาเทรดแบบคริปโตก็ต้องมีโทรศัพท์ติดตัวตลอดเวลาเอาไว้เทรดทุกเวลาเดี๋ยวขาดทุน
ไอดอลในการแสดงที่ชื่นชอบมากที่สุด
ไอดอลชอบพี่ซันนี่ครับชอบพี่ซันนี่รู้สึกว่าเขาเป็นคนมีบทแตกรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนแบบว่าเป็นมีเป็นนักแสดงที่มีวินัยครับทั้งแบบเหมือนแบบพอหลังฉากก็ตลกได้แต่พอเข้าฉากก็คือทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มที่ครับ
กีฬาที่ชอบเล่นมากที่สุดค่ะ
แฟลกฟุตบอลครับก็คืออาจทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันมันเป็นกีฬาที่มีกฎคล้ายๆอเมริกันฟุตบอลครับผมแต่ว่าจะลดแรงปะทะลงเล่นตั้งแต่มหาลัยนะก็เลยติดมา
ถ้าให้เปรียบตัวเองเป็นกาแฟไอซ์จะเปรียบตัวเองเป็นกาแฟอะไรคะ
อเมริกาโน่ครับเพราะว่าแบบเข้มจริงๆแล้วเป็นคนเข้มถึงหน้าจะไม่เข้มแต่เป็นคนเข้มแบบว่าแต่ก็ไม่ค่อยใส่นมเน้นใส่อย่างอื่นแทนครับ
สุดท้ายนี้ให้ไอซ์ฝากผลงานแล้วก็ฝาก ไอ จี ตัวเองด้วย
ผมก็ฝากติดตาม Coffee Melody ด้วยนะครับผมก็เป็นซีรีส์นะครับเกี่ยวกับดนตรีนะครับความรักนะฮะเราอยากให้ทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ ไอ จี ผมนะครับเป็น Ice Trolololo นะครับก็คือ I C E T R O L O L O L O ครับผมครับบาย